สภา Pleadian ท่านที่รัก สภา Pleadian มีความยินดีที่จะแบ่งปันมุมมองของเราอีกครั้ง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่เกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้กับคุณ จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และการเชื่อมโยงของแต่ละบุคคลกับจิตสำนึกนั้นชัดเจนขึ้นทุกวันที่ผ่านไป เราทุกคนอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณ และด้วยการช่วยคุณ เรากำลังช่วยตัวเราเอง มีหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ในอิทธิพลของเราที่มีต่อโลก เหตุผลที่เรามาที่นี่ เหตุผลที่เรามา ก็เพื่อช่วยให้คุณเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกัน เรามาที่นี่เพื่อแสดงเส้นทางที่เราเดินไปได้ เดินทางได้ ขึ้นได้ และขึ้นไปสู่อะไร ไปสู่ตัวตนในมิติที่สูงขึ้น สู่ความจริงในตัวตนที่แท้จริงของเรา เราเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โบราณ ที่ติดต่อกับมนุษย์มานานนับพันปี เรามีความเกี่ยวข้องทางพันธุกรรมกับคุณ เดิมที เราถูกมองว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว และแท้จริงแล้ว เราเป็นอย่างนั้น วันนี้เราถือเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่ก้าวหน้าที่สุด ในจักรวาล เราเป็นผู้บุกเบิก การเดินทางในอวกาศ และพวกเราหลายคน ได้กลับมายังโลกแล้ว ตอนนี้เราอาศัย ทำงาน และเล่นอยู่ในความจริงนี้ และเราอยากจะแบ่งปันความรู้บางอย่าง ที่เราได้รับจากการใช้ชีวิตบนโลกหลายปีนี้กับคุณ คุณจะรู้จักชาติดาวลูกไก่ ด้วยความสง่างามและความงามของเรา เราสูงมาก ใบหน้ายาว และตารูปอัลมอนด์ขนาดใหญ่ พวกเราส่วนใหญ่ผอมมาก และมีคุณลักษณะที่ละเอียดอ่อน โดยทั่วไปแล้ว ผมยาว ตรง และสลวย ดวงตาและแก้มของเราเป็นสีชมพูมาก เราสง่างามอย่างสุดจะพรรณนา เราเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ด้านวิทยาศาสตร์มากมาย รวมถึงการแพทย์ โหราศาสตร์ การบำบัด ด้วยคริสตัล สถาปัตยกรรม และเทคโนโลยี เราสามารถอ่านออร่าของบุคคล และคุ้นเคยกับรูปแบบพลังงาน เรามีกระแสจิตและญาณทิพย์ที่พัฒนาขึ้นอย่างมาก ความสามารถในการรักษาที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่รู้จักในเรื่องความเมตตากรุณาต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เราเป็นพี่น้องกัน มาทักทายกัน อ้าแขนต้อนรับ ทักทายกันด้วยความรัก ทักทายกันด้วยความยินดี ทักทายกันด้วยความเมตตา ด้วยความเข้าใจ และความปรารถนาที่จะช่วยคุณ และแสดงวิธีการขึ้น ขณะนี้โลกกำลังเข้าสู่อีกขั้นของการวิวัฒนาการ ซึ่งคุณจะเชื่อมต่อตรงมากขึ้นกับอีกโลกหนึ่ง และกับดาวเคราะห์ และด้วยเหตุนี้ จึงมีการเชื่อมต่อโดยตรงมากขึ้นกับกลุ่มดาวลูกไก่ และอารยธรรมดาวอื่นๆ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เราต้องการคุณ เราต้องการให้คุณกำจัดความโกรธ ความเกลียดชัง ความขุ่นเคือง และความปรารถนาที่จะโต้ตอบผู้อื่น เราต้องการให้คุณช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยตัวเอง และช่วยโลกใบนี้ เมื่อเราเข้าร่วมดาวเคราะห์ดวงนี้ครั้งแรก เมื่อนานมาแล้ว ความประทับใจแรกของเราคือมนุษย์จะไม่มีวิวัฒนาการ เห็นได้ชัดว่ามุมมองนั้นไม่ถูกต้อง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราได้เห็นมนุษย์มีวิวัฒนาการไปอย่างมาก และตอนนี้ก็ชัดเจนสำหรับเราว่าดาวเคราะห์ดวงนี้เต็มไปด้วยศักยภาพที่ยังไม่ได้ใช้ โดยมีความเฉลียวฉลาด และมีความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ที่ล้ำหน้ามาก แต่คุณไม่ได้ตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ คุณยังไม่ได้สร้างยุคทองของคุณ วัยทองของคุณกำลังรอคุณอยู่ มันอยู่ที่นี่แล้ว และเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ เราพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณ ในการสร้างยุคทองของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณตระหนักถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าจักรวาลกำลังเสนออะไรให้คุณ และช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ความปรารถนาเดียวของเราคือให้คุณค้นพบเส้นทาง จุดประสงค์ และเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ เพื่อที่จะได้เป็นดาวที่แท้จริง นี่จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จะส่งผลรางวัลใหญ่ เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกนี้เป็นมุมมอง ไม่ใช่คำแนะนำ แต่ละคนเป็นเจ้าแห่งโชคชะตาของตน ความสามารถของคุณที่จะทำสิ่งนี้จะขึ้นอยู่กับความเต็มใจ ที่จะเสียสละที่จำเป็น และความเต็มใจที่จะรับใช้ผู้อื่น ดังนั้น จำไว้ว่าในขณะที่โลกยังคงวิวัฒนาการ และการขึ้นสู่สวรรค์ ในที่สุดคุณจะต้องรับผิดชอบ ต่อการวิวัฒนาการ และการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของคุณเอง นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุข เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุข เป็นช่วงเวลาแห่งความรัก เราชอบที่จะเล่นและหัวเราะไปกับคุณ เรารักคุณและหวังดีกับคุณ เรายินดีต้อนรับคุณ สู่มิติที่ห้าของดาวเคราะห์โลก Planet Earth พวกเราคือกลุ่มดาวลูกไก่ pleadian